ทำความรู้จัก Hugo Ekitike กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูล ข่าวใหญ่แห่งแอนฟิลด์สะเทือนเลือนลัน เมื่อ Hugo Ekitike Hugo Ekitike กองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปี ได้เหินฟ้าจาก EintrachtFrankfurt มาร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสัญญาระยะยาวหลังผ่านการตรวจร่างกาย นับเป็นนักเตะคนสุดท้ายที่ArneSlot ผู้จัดการทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าตัวมาเสริมคม อดีตเด็กปั้นของ StadeDeReims และ ParisSaintGermain รายนี้ ได้สร้างผลงานสุดน่าประทับใจ ชนิดที่ใครเห็นต้องทึ่งกับ EintrachtFrankfurt ในฤดูกาล 2024-25 ก่อนจะตัดสินใจย้ายสู่เมอร์ซี่ไซด์ดินแดนแห่งความฝัน นี่คือ 13 เรื่องสุด Amazing ที่คุณควรรู้เกี่ยวกับสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูล สถิติและผลงานในสนามที่ Amazing เกินคาด ผลงานการถล่มประตูที่โดดเด่นสถานลีก เอกิติเก้ เอกิติเก้ ได้พิสูจน์ตัวเองอย่างน่าทึ่งด้วยการทำประตูและแอสซิสต์อย่างถล่มทลายในฤดูกาลเดียวที่เขาเป็นนักเตะถาวรของไอน์ทรัคในฤดูกาล 2024-25 เขาซัดไปถึง 22 ประตู และทำอีก 12 แอสซิสต์จากทุกรายการแข่งขัน โดยเฉพาะ 23 ผลงานในบุนเดสลีกาที่ช่วยให้ทีมจบอันดับ 3 สถิติรวม 48 นัดทำให้เขามีส่วนร่วมกับประตูเฉลี่ย 0.71 ครั้งต่อเกม ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกเลยว่า Amazing ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลบุนเดสลีกาแน่นอนอยู่แล้วจะไม่ให้ฟอร์มอันร้อนแรงของฮูโก้ อูโก้ได้รับเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลบุนเดสลีกา 2024-25 อย่างเป็นทางการได้อย่างไร เขาโดดเด่นเคียงข้างกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลคนใหม่อย่างโฟลเรียนเวิร์ตส์ทางลีกถึงกับสรุปว่ากองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส กลายเป็นหัวใจสำคัญของแนวรุกแฟรงก์เฟิร์ตที่ยอดเยี่ยม พร้อมยกย่องถึงความเร็ว พลัง และความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบขาดของเขา นี่คือความอัจฉริยะในสนาม ยิงประตูมากที่สุดในลีกไม่มีใครเทียบได้ ลองคิดดูสิ ไม่มีใครในบุนเดสลีกาที่พยายามยิงประตูได้มากเท่ากับเอกิติเก้ ในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาจัดการยิงไปถึง 115 ครั้ง มีเพียงแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นที่ยิงได้เกิน 100 ครั้งทั่วทั้งลีก นี่ไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นปรากฏการณ์ แต่ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว ยิ่งไปกว่านั้นคือผู้สร้างสรรค์โอกาส เอกิติเก้ไม่ใช่แค่คนยิงประตูเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สร้างสรรค์โอกาสชั้นยอดอีกด้วย ในฤดูกาลที่แล้ว เขาสร้างโอกาสในบุนเดสลีกาให้กับไอน์ทรัคไปถึง 44 ครั้ง เฉลี่ย 1.54 ครั้งต่อ 90 นาทีที่ลงสนาม นอกจากนี้ 7 ใน 12 ผลงานในยูโรปาลีกที่แฟรงก์เฟิร์ตเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ ก็มาจาก 4 ประตูและ 3 แอสซิสต์ซึ่งกระจายกันเกือบเท่าๆกัน นี่คือความสมบูรณ์แบบที่น่าทึ่ง พาทีมไปข้างหน้าอย่างแท้จริง ทุกการสัมผัสบอลคือโอกาส การวิเคราะห์ของออปต้าเปิดเผยว่า ทักษะของเอกิติเก้ยังรวมถึงความสามารถในการพาบอลขึ้นหน้า และเปลี่ยนจังหวะนั้นเป็นโอกาสทำประตู ในบุนเดสลีกาที่ผ่านมา เขามีการพาบอลที่จบลงด้วยการยิงประตูมากที่สุด คือ 44 ครั้ง มากกว่าผู้เล่นคนอื่นถึง 12 คน นอกจากนี้ฮูโก้ยังติดอันดับ 5 ในการพาบอลที่นำไปสู่โอกาสทำประตูให้กับทีม คือ 17 ครั้ง โดยมีเวิร์ตส์เป็นหนึ่งใน 4 ผู้เล่นที่อยู่เหนือเขา นี่คือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริง เส้นทางอาชีพและตัวตนที่น่าค้นหา แชมป์ลีกเอิงกับมหาอำนาจไม่ใช่แค่ฝัน เอกิติเก้คว้าเหรียญแชมป์ลีกสูงสุดของฝรั่งเศสในฤดูกาล 2023-24 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของเขากับ PSG หลังจากย้ายมาจากแรงส์เขาลงสนามไป 25 นัด เคียงข้างยอดนักเตะระดับโลก อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้ ลีโอเนล เมสซี่ และเนย์มาร์ด้วยวัยเพียง 10 ตายปีเท่านั้น เมื่อเขาร่วม PSG เขายิงไป 3 ประตูและทำ 4 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมแซงเลนส์คว้าแชมป์ด้วยคะแนนเพียงแต้มเดียว นี่คือประสบการณ์ล้ำค่าที่น้อยคนนักจะมี ยอดเยี่ยมคือคำชมจากโค้ชและการันตีอนาคต ดิโนท็อปโมเลอร์ เฮดโค้ชและมาคูส กรอเช่ ผู้อำนวยการกีฬาของ iTrack ต่างใช้คำว่ายอดเยี่ยมเมื่อกล่าวถึงเอกิติเก้ ฮูโก้เป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติพิเศษ เขาเป็นคนยอดเยี่ยม ท็อปโมเลอร์กล่าว ขณะที่กรอเช่ให้ความคิดเห็นว่า เขาพัฒนามากขึ้นเพียงในปีเดียว เขามีอัตราการทำประตูที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว และมีศักยภาพที่จะเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในยุโรปคำยกย่องเหล่านี้บ่งบอกถึงอนาคตที่สดใส นักเตะทีมชาติเยาวชนฝรั่งเศส เลือดเนื้อเชื้อสายเลสเบลอด้วยมรดกทางเชื้อสาย เอกิติเก้สามารถเลือกเล่นให้ฝรั่งเศสหรือแคเมรูนในระดับนานาชาติ และเขาเลือกเลสเบลอทีมชาติฝรั่งเศส ปัจจุบันเขาลงสนามให้ทีมชาติ U20 และ U21 ของฝรั่งเศสไปแล้ว 11 นัด โดย 5 เกมหลังสุดเขายิงไป 5 ประตู นี่คือความมุ่งมั่นเพื่อชาติที่น่าชื่นชม เป็นที่จับตามองของอังกฤษไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูล 3 ประตูในระดับ U21 เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีนี้ เมื่อฝรั่งเศสเอาชนะอังกฤษ 5-3 ในเกมกระชับมิตรสุดมันที่ลอริออง เกมที่ทำประตูได้ 3 ประตูภายใน 7 นาทีแรก เห็นเอกิติเก้ทำแฮตทริกให้กับเจ้าบ้านใส่ทีมยังไลออนส์ที่มีเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลคนใหม่อย่างฮาวิเอเลียตลงเป็นตัวจริงและทำประตูได้ด้วย ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาบนแผ่นดินอังกฤษ เขายังเสกสรรลูกยิงต่ำสุดสวยงาม จากนอกกรอบเขตโทษ เพื่อเปิดสกอร์ให้ไอแทร็กในเกมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูโรปาลีก นี่คือความสามารถที่อังกฤษต้องจับตา ประเทศที่ 4 ที่ได้เล่น นักเดินทางลูกหนังรุ่นเยาว์ฮูโก้เพิ่งอายุ 23 ปีในเดือนมิถุนายนนี้ แต่การย้ายมาสู่เมอร์ซี่ไซด์ครั้งนี้ ถือเป็นการได้สัมผัสสภาพแวดล้อมใหม่ครั้งที่ 4 ในอาชีพค้าแข้งของเขา เส้นทางการพัฒนาของกองหน้าฝรั่งเศส เริ่มต้นในบ้านเกิด รวมถึงการถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับวีเลอร์โบคลับในเดนมาร์ก ก่อนที่แฟรงก์เฟิร์ตจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ 3 ของเขาในเดือนมกราคม 2024 โดยเริ่มต้นจากการยืมตัวอีกครั้ง และลิเวอร์พูลก็คือบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นในชีวิตของเขา นามสกุลอ่านได้สองทาง นี่มัน Amazing จริงๆ เมื่อเขาได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลในไม่ช้า เอกิติเก้จะเข้าร่วมกลุ่มผู้เล่นพิเศษเล็กน้อย ก็คือนามสกุลของเขาสามารถสะกดได้เหมือนกันทั้งข้างหน้าและข้างหลังสำหรับลิเวอร์พูลเคยมีแอนดรูและเดวิดฮันนาซึ่งแต่ละคนเป็นตัวแทนของสโมสรในช่วงปลายปี 1890 โดยคนแรกเป็นกัปตันทีมคนแรกของสโมสร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา SheyiOjo และ OzanKabak ก็เป็นผู้เล่นที่มีนามสกุลลักษณะนี้ที่ LFC นี่คือเกร็ดเล็กน้อยที่ทำให้เขาพิเศษยิ่งขึ้น เป็นมนุษย์เรียบง่ายที่พร้อมเป็นดาว เอกิติเก้อธิบายตัวเองว่าเป็นคนเงียบๆ สบายๆ นอกสนาม โดยส่วนใหญ่ชอบความสะดวกสบายที่บ้านในเวลาว่าง เขาเป็นคอนอฟอลลอและชื่นชอบบาสเกตบอล และยังเป็นแฟนตัวยงของเพลงแรปโดยเฉพาะเพลงของศิลปินชาวฝรั่งเศส นอกจากฟุตบอลแล้ว ผมก็มีอีกด้านหนึ่ง ผมเป็นคนสบายๆ มาก ผมชอบอยู่บ้านกับครอบครัว เขากล่าวครั้งหนึ่ง ผมก็แค่ผู้ชายเรียบง่ายคนหนึ่ง แต่ความเรียบง่ายนี้อาจซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่ที่พร้อมระเบิดฟอร์มในถิ่นแอนฟิลด์